สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะ ตอนนี้เนาะจ้ะแมวลงมาข้างล่างเนาะ นี่แล้วเบิ่ง หิมะเมื่อคืนหิมะตกอีกแล้วจ้ะ หิมะตกอีกแล้ว เดี๋ยวสิออกไปข้างนอกนะจ๊ะ เดี๋ยวไปเบิ่งรถก่อนรถแมวเป็นแนวใด <laughs> อันเนี้ยเป็นอยู่ไอ้ฝั่งหน้าบ้านแมวเนาะจ้ะ อันนี้เป็นสนามเด็กเล่นเนาะ เป็นสนามเด็กเล่นนี่เนาะจ้ะ มันเริ่มละลายหมดแล้วเนาะจ้ะ เพราะว่ามันตกประมาณ7 โมง 8 โมงเนาะ มันมืดเนาะจ้ะ บ่ค่อยเห็น เห็นไหมจ้ะ ขาวไปหมด แฮงงามเลย แต่ว่าแมวบ่แน่ใจว่าจะเห็นบ่ เพราะว่ามันมืดเนาะ หนาวไหมจ้ะ มือสั่น แฟนแมวเพิ่นย่าง รีบๆ แมวก็ย้านมื่น แมวพองอันถืออันโทรศัพท์ไปนำแหม สนามเด็กเล่นเนาะจ้ะ ตรงนี้ เต็มไปด้วยหิมะ เดี๋ยวแมวไปเบิ่งรถแมวก่อน รถแมวเป็นแนวใดนี่ จะไปข้างนอกกันเนาะจ้ะ ไปซื้อของ โอ้ย นี่ไหม ต้นนี่ไหม ขาวไปหมดเนาะจ้ะ ย่างก็ระวังเด้อจ้ะ เพราะว่ามันจะมื่นเนาะ เพราะว่าถ้าหิมะมันละลายแล้ว มันจะเป็นอันน้ำแข็งแล้วมันจะมื่น <laughs> แฟนแมว <laughs> วังวังวังแค่สีไหน <laughs> สร้างจะสร้างสิล่ะแฟนแมวน่ะ แกล้งเลย แกล้งเฮานะ เห็นเฮาอันถ่ายแต่วิดีโอหลาย ขาวไปหมดเนาะจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งรถแมวก่อน ไหน เบิ่งอันนี้รถแมว เดี๋ยวเบิ่งข้างหน้า หาแนวอ่อนปัดรถจ้ะ หาแนวอ่อนปัดแม่เพิ่นว่าเพิ่นเอาไว้ในรถว่าซั่น เดี๋ยวเบิ่งรถแมว <laughs> Like this เนาะ ไปหาอัน โอ้ Guck mal. สี โอ้ย ระเบิงขาวงามงามเลย บัวใส่แรงงาน อันเนี้ยมันบ่แม่นแนวปัดมันจ้ะ อยู่เทิงบ้านพุ้นน่ะ บ่ได้พากันเอาลงมา <laughs> อีหยะ สี ใช่ ว้า แค่สี Not nice. โอ้ โอ้ย แค่สี Guck mal. เฮ้ย ว้าว โอ้ อุ๊ย โอ้ Sauber. โอ้